รองเท้าท่าทางแล้วก็กล่องดวงใจนะฮะ ก็คือเราจะต้องทำการเล่นแรงกับเพื่อนในเกมก็ได้ หรือจะสังหารศัตรูในเกมก็ได้ แต่ต้องไปเล่นในโหมดแรงเท่านั้น นะฮะ ใครที่ไม่เล่นในโหมดแรงก็จะ ไม่ได้รับของรางวัล นะ ซึ่งรองเท้าก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม รองเท้าสตั๊ดสีหมอกอันนี้ก็จะได้รับทั้งชายและหญิงใส่ได้ทั้งหมดเลย นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกล่องดวงใจนะฮะ อันนี้ก็สังหารศัตรูในแรงค์ห้าสิบคน หรือจะลงไปเล่นเกมกับเพื่อนก็ได้นะฮะ ก็จะได้รับเหมือนกัน ซึ่ง ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นกล่องดวงใจนะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบ กระเป๋านะ เป็นกล่องดวงใจ นี่เลยนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ ท่าทางนะครับ ท่าทางอันนี้ก็แจกฟรีถาวรด้วย ไม่ได้แจกเป็นเช่านะ ถาวรเลย อ่ะ เปิดไปท่าทางดิ นี่นะฮะ นี่ท่าทางชนะทั้งทีพี่ขอเชียร์หน่อย ก็ <laughs> ก็ก็ดีไหมดีแหละเนาะของฟรี ใครชอบไหมอ่ะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกัน นี่เห็นไหม ทั้งหมดนี้ได้รับทันทีแค่เราเล่นเกมกับเพื่อนครบ สิบสอง เกม หรือสังหารศัตรูครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนก็ได้ ทั้งหมดนี้รับไปเลยนะฮะ